อยู่มันให้ได้นะตอนเช้าๆนี่นะ อยู่ความง่วงความฟุ้งความปวดอะไรก็แล้วแต่ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเอาแค่อดทนให้ได้ก่อน ในเรื่องปฏิบัตินี่นะ อดได้ทนได้นะมันค่อยๆดำเนินไปของมันเอง นะถ้าอดทนไม่ได้แล้วก็ วิ่งตามอารมณ์ มันอยากลุกก็ลุกมันอยาก เข้าห้องน้ำก็ไปอะไรเงี้ยนะ มันก็พาเดินพาวิ่งอยู่ทั้งวัน พาทำโน่นทำนี่ทั้งวัน โดยที่ทำอย่างขาดสตินะถ้าถ้าทำอย่างมีสติก็ไม่มีปัญหา นะเพราะฉะนั้นก็ อดทนอดทนอดทนต่ออารมณ์ทางกายนะไม่เท่าไหร่ แต่ทางจิตเนี่ยมันแรง สภาวะมันตีจริงๆนะมันพรวดพลาดผุนผันไปเลย นะ พยายามที่จะวิ่งหนีมันมันก็วิ่งไม่ได้ ไอ้ความทุกข์ความ เดือดเนื้อร้อนใจความวิตกกังวลฟุ้งซ่านสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะมันอยู่ในใจของเรามันวิ่งหนีได้ที่ไหน นะมันพอวิ่งหนีไม่ได้ก็ต้อง อยู่กับมันให้ได้นั่นเองแต่ไม่ใช่อยู่อย่างโง่ๆนะบางคนก็ใช้วิธีการอยู่ด้วยการนั่งคิดเรื่อยเปื่อย มันจะได้ไม่ต้องมาวิตกกังวลคิดเรื่อยไป คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่อยไป มันก็อยู่ได้ทำงั้นก็อยู่ได้ นะแต่ว่าไม่มีประโยชน์อะไร นะ อันนี้เป็นเรื่องของ ตัวกามสุขัลลิกานุโยคตัวหนึ่งเหมือนกันนะก็คือการปล่อยจิตให้ จมอยู่กับกามก็คืออารมณ์ที่มันน่าชอบใจ อ่าพออยู่กับอารมณ์ที่น่า ใคร่น่าพอใจ น่ารักทั้งหลายเหล่านี้แล้วเนี่ยมันมันมีความสุข ถ้ามีความสุขมันอยู่ได้ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ นะปัญญาไม่เกิด นะก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ บังคับตัวเองเต็มที่นะ ไม่ให้มันคิด จะต้องนั่งสองชั่วโมงให้ได้นะ นะโอมาเล่าให้ฟังว่า นั่งอยู่เจ็ดวันไม่ลุกไปไหนเลย ถามว่าเรามันเป็นยังไง มันก็ปวดขา ปวดขี้ปวดเยี่ยวจะตายนั่นแหละนะ ไม่กินไม่นอนเนี่ยมันนั่งทรมานทรกรรมอย่างเงี้ยเจ็ดวันมันก็อยู่ได้ นะ แต่ว่า มันทรมานมากมันทรมานมาก บางทีมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ มันก็ต้องหาความพอดีไอ้ตัวสำคัญจริงๆก็คือ ในความรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องนะจะยืนเดินนั่งนอนทำการทำงานอะไรก็ให้มันรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่อง รู้อยู่ อย่างอื่นมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วว่าโดยสภาพธรรมจริงๆแล้วเนี่ยมัน เราก็แค่นั่งสังเกตธรรมชาตินี้นั่นเอง มันเป็นไปของมันเอง จะมานั่งสมาธิเดินจงกรมหรือเปล่ามันก็เป็นของมันเองอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเช่นนั้นเองอยู่แล้วนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายของใจ มันดำเนินทำงานของมันไปอยู่โดยปกติของมัน นะ มันหมั่นสังเกตธรรมชาติ แค่นั้นเอง จะเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆนะมันถึงจะเลิกยึดว่านี่มันของเราเนี่ยเพราะธรรมชาติไม่มีของเราของเขา นะ อาจจะไม่เห็นว่าโอ้ยมันเกิดดับยังไงมันละเอียดละออขนาดไหนอ่ะไม่ไม่สำคัญอ่ะสำคัญอ่ะ เห็นธรรมชาติของกายไหมว่ามันเป็นยังไง เห็นธรรมชาติของจิตไหมว่ามันเป็นยังไงนะ นะ อย่างท่านบอกว่าอิริยาบถปิดบังทุกข์เอาไว้อย่างเงี้ยนะ พอนั่งนิ่งๆอยู่ในอิริยาบถเดียวนานๆเนี่ยยังไงมันก็ปวดก็เมื่อยถ้าจิตไม่เป็นสมาธินะ มันไปบังทุกข์เอาไว้ แต่นี้คนที่เคย ฝึกกายอยู่บ่อยๆอย่างเช่นพวกนักยิมนาสติกพวก ที่ เล่นกายกรรมอะไรก็แล้วแต่พวกนั้นนะมันจะไปดัดตัวยังไงมันก็ดัดได้เพราะมันฝึกกายมานะแต่ก่อนที่มันจะได้ขนาดนั้นก็ทรมานทรกรรมแทบตายนั่นแหละ นะทั้งปวดทั้งเมื่อย ทั้งทุกข์ทรมานสารพัดแต่ว่าอาศัยการอดทนที่จะฝึกมันนะเรื่องของทางกายเป็นอย่างนั้น ทางใจก็เหมือนกันมันฝึกได้ นะ มันฝึกได้พระเจ้าทรงสรรเสริญคนที่ฝึกตัวเองได้ นะ ใจค่อยๆดัดค่อยๆขัดค่อยๆเกลามันไป เรื่อยๆเดี๋ยวมันค่อยๆอยู่ตัวเองแล้วมันจะเริ่มรู้เท่าทันธรรมชาติของจิตอ๋อ บางทีเราไปปรุงคิดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งวิตกกังวลวุ่นวายใจอย่างนั้น แต่พอสังเกตเห็นมันจริงๆแล้วเนี่ยอ๋อมันแค่มันหลอกเฉยๆมันแค่อารมณ์อย่างหนึ่ง นะถึงไม่มีเรื่องพวกนี้ก็มีเรื่องผู้อื่นเข้ามาปรุงแต่งจิตเราอย่างนั้นไอ้คิดโน่นคิดนี่สารพัด นะถ้าเราเข้าใจมันอย่างนี้ขึ้นมาได้นะมันก็วางลงไปเดี๋ยวนั้นเลยไม่มาเอามายุ่งแล้ว ไม่เอามาวุ่นวายแล้ว นะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะบางทีปรุงจิตเราอย่างนั้น ทางกายก็เหมือนกันเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่อะไรสารพัดมัน แต่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นไปนั่นเอง นะพอเราสังเกตมันจริงเราก็จะยอมรับได้เองว่าโอ้นี่เราทำอะไรกับมันไม่ได้สักอย่างบังคับมันไม่ได้สักอย่าง นะอยากจะให้มันเป็นโน่นเป็นนี่อะไรก็มันก็ไม่เคยตามใจเราสักอย่างอะไรเงี้ย นะแต่นี้พอยอมรับธรรมชาติของกายของใจอย่างนี้ได้แล้วมันก็เลิกวุ่นวาย นะ ไอ้ที่บอกว่า ไม่ยึดถือ นะปล่อยวางอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากอะไรมันไม่ใช่เกิดจากการไปนั่งคิดเอาแต่มันเกิดจากการที่จิตเข้าไปเห็นจริงๆว่านี่มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้น ธรรมชาติที่มันไม่ต้องเป็นอย่างนี้ใครก็ไปทำอะไรไม่ได้ นะ เมื่อจิตมันยอมรับ ขึ้นมาได้ไม่ต้องไปพูดถึงการปล่อยการวางอะไรอีกแล้วเพราะอะไร เพราะไม่มีอะไรต้องยึด มันจะไปจับอะไรไว้ได้ไม่ได้สักอย่างเลย นะ พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันจับไม่ได้ยึดไม่ได้ก็เลยไม่มีอะไรต้องวาง นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าใช้สำนวนอย่างเงี้ย นะไม่มีอะไรต้องยึดไม่มีอะไรต้องวาง ไอ้ที่มันไม่มีอะไรต้องยึดไม่มีอะไรต้องวางก็ไม่มีอะไรเป็นของเราทุกอย่าง นะจึงไม่ต้องปล่อยวางอะไรด้วยซ้ำไปทีนี้ปล่อยวางปล่อยวางก็แค่สำนวน ในการพูดแค่นั้นเอง นะมันไม่ต้องยึดอะไรก็เลยไม่ต้องวางอะไรอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นจึงไอ้ที่ฝึกไม่ใช่ฝึกเพื่อให้เป็นอะไรขึ้นมาทั้งนั้นนะ นะถ้าจะฝึกเพื่อให้เป็นอะไรขึ้นมาก็ยังหลงทางอย่างนั้นแหละนะไม่ใช่เพื่อให้เป็นอะไรแต่เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นอะไรไม่ได้สักอย่างแค่นั้นเอง นะไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะมันเป็นอะไรไม่ได้สักอย่างที่เราฝึกอยู่นี่ มันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นเป็นไปตามเหตุปัจจัย นะ มันก็เฝ้าสังเกตเฝ้าศึกษาเฝ้าเรียนรู้อยู่แค่นี้ นะแต่มันอาจจะไม่สงบไม่สบายอย่างที่ใจเราคิดไว้ นะอันนี้เป็นจุดบอดอย่างหนึ่งของนักปฏิบัตินะที่เข้ามาปฏิบัติเบื้องต้นนะส่วนมากคิดเหมือนกันหมด นะ เหมือนกันหมดทุกคนรวมทั้งคนที่พูดอยู่นี้ด้วยนะ เหมือนกันหมดเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะนั่งแล้วมันสงบสักทีวะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสบายสักที เมื่อไหร่กิเลสมันจะหายไปสักที คือกิเลสมันก็เกิดแล้วมันก็หายไปอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ยสังเกตดูสิ ความคิดความปรุงแต่งอะไรทั้งหลายมันก็ไม่เคยได้มีอยู่จริงสักอย่างนะเกิดมาแล้วมันก็หายไปอยู่โดยธรรมชาติจะรู้หรือไม่รู้มันก็เกิดขึ้นแล้วก็หายไปอยู่โดยธรรมชาติ มันไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเมื่อไหร่มันจะหายมันหายอยู่เดี๋ยวนี้แหละ มันเกิดเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็หายไปเมื่อนั้นถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีอะไรต้องหายจริงไหม นะ งั้นถ้าเราเฝ้าสังเกตเฝ้าเรียนรู้มันอย่างเงี้ยมันจะเห็นเองว่ามันจะมีความสุขอีกชนิดหนึ่งที่มันไม่เกี่ยวกับความสงบ กับความที่จะต้องนั่งแล้วจิตเป็นสมาธิฌานโน้นฌานนี้อะไรไม่เกี่ยว นะมันวุ่นวายเนี่ยแล้วมันก็สงบของมันอยู่เดี๋ยวนี้แหละ นะมีวุ่นวายเมื่อไหร่ มันก็มีสงบอยู่ตรงนั้นเพราะอะไรพอความวุ่นวายดับไปความสงบมันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ มันอยู่ด้วยกันตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าหมั่นสังเกตหมั่นสังเกต อย่ามัวไปวุ่นวายอยู่ไอ้เรื่องเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสบายนั้น นะเมื่อไหร่จะมีสภาวะอะไรเขาสักทีก็สภาวะมันเกิดต่อหน้าต่อตาอยู่เดี๋ยวนี้นะเห็นมันหรือเปล่า คิดว่าสภาวะนี้จะต้องขนลุกขนชัน นะจะต้องตัวเบาสบายตัวหายตัวโยกตัวหมุนนั่นนะสภาวะ สภาวะก็คือความเป็นอย่างนั้นที่มันเป็นของมันเอง นะสภาวะนั่นแปลว่าเป็นเอง หรือสำนวนที่เราได้ยินบ่อยๆคือเป็นเช่นนั้นเอง นะเนี่ยสภาวะมันเป็นเช่นนั้นนะเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวอยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาเองความคิดก็ดับไปเองเห็นไหม เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวมันก็ปวดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ดับไปจะรู้ไม่รู้มันก็ดับของมันอยู่แล้วมันไม่มีใครปวดอยู่ได้ทั้งวันหรอกนะ แม้กระทั่งนั่งอยู่ชั่วโมงเนี่ยลองสังเกตสิ มันไม่ได้ปวดอยู่ทั้งชั่วโมงหรอก พอเผลอไปปรุงเรื่องอื่นความปวดไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้พอกลับมาดูเริ่มปวดใหม่ก็อะไรเงี้ย นะมันเป็นของมันเองอย่างนั้นอยู่โดยธรรมชาติมันจะไปคิดว่าจะไปแสวงหาสภาวะอะไรตรงไหน นะบางทีเราไปอ่าน ประวัติครูบาอาจารย์เยอะๆก็จะแหมทำไมเมื่อไหร่เราจะเป็นอย่างนั้นเนาะ มันเป็นนิมิตเห็นโน่นเห็นนี่ไปสู้กับผีปีศาจอะไรเงี้ย ไอ้พวกนั้นมันของเด็กเล่นนะนะปฏิบัติไปก็เห็นยังไงไอ้พวกนี้ใครก็เป็นได้ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลย นะ ไปสู้กับเสือกับช้าง อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเราไปอย่างนั้นแล้วไปเจออย่างนั้นจริงๆจะทำยังไงถ้าไม่ถูกเสือกินก็รอดแค่นั้นเองมีสองเรื่อง นะเมื่อเอิญว่าพระธุดงค์ที่ถูกเสือกินท่านไม่มีโอกาสมาเล่าต่อนะ <laughs> ก็เลยไม่มีประวัติให้อ่านนี่นะ นะ นี่อย่าเอาของเล่นพวกนี้มาเป็นสาระของจริงก็คือ ไอ้เสืออยู่ในใจเราอย่างนี้นะ นี่มันกัดกินเราทุกวันทรมานเราทุกวัน มันสังเกตมันดิจนกระทั่งมันเห็นว่าอ๋อนี่แค่ธรรมชาติอย่างหนึ่ง เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย นะถ้าเห็นของจริงพวกนี้ได้ โอ้ยมันวิเศษกว่ากว่าอีไปต่อสู้กับเสือกับช้างอะไรที่ไหนอีก นะไอ้นั่นจะประโยชน์อะไร มันไม่ต้องพระธุดงค์วิเศษที่ไหนนายพรานมันถือปืนเข้าไปในป่าคนเดียวมันยังไม่เป็นไรเลย ไฟฉายก็บอกผีไม่เห็นหลอกมัน นะเสือช้างเห็นมันก็ปานวิ่งป่าราบแล้วนะ มันไม่ต้องวิเศษอะไรตรงไหน นะมันของเด็กเล่นต้องบอกว่า นะ เพราะฉะนั้นไอ้ของที่มันไม่เล่นลากเราเกิดลากเราตายอยู่ทุกวันก็คือเรื่องของ กิเลสตัณหาราคะทั้งหลายนะ มันลากให้เราปรุงให้ลากให้เราเป็นโน่นเป็นนี่เป็นเปลี่ยนเป็นโน่นเป็นเปลี่ยนเป็นนี่สารพัด ในสภาวะพวกนี้มันเกิดอยู่แล้วแค่เขาไปหมั่นสังเกตบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งเอาละดูแล้วว่าอ๋อมันไม่ได้มีใครที่เป็นอะไรสักอย่างเลยมันมีแค่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นมีธรรมชาติที่ดับไป มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับเนี่ยพอเข้าใจอย่างนี้ได้ นะมันวิเศษยิ่งกว่าไปชนะอะไรใครที่ไหนอีกนะเนี่ยนี่คือสำนวนที่พระเจ้าใช้คำว่าชนะตนเอง ชนะตนเองไม่ใช่บังคับตนเองนะแต่รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง นะรู้เท่าทันจนกระทั่งมันไม่มีอะไรต้องแพ้ไม่มีอะไรต้องชนะนะไม่มีอะไรจะต้องไปสู้กับอะไรทั้งหมดนะ นะ นี่คือสิ่งที่ควรจะต้อง ฝึกรู้ฝึกดูกันให้มันชัดเจนให้มันเข้าใจ นะ